ชาวเน็ตตาดีไปสังเกตเห็นค่ะว่าในพิธีสาบานตนเมื่อคืนนี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้วางมือบนคัมภีร์ไบเบิลขณะกล่าวคำสาบานทำให้เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ขึ้นมา ชาวอเมริกันออกมาตั้งคำถามกันยกใหญ่เลยค่ะว่า แบบนี้มีผลอะไรต่อพิธีรับตำแหน่งของประธานาธิบดีหรือไม่ ไปดูกันชัดๆค่ะ นี่เป็นช่วงเวลาที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังกล่าวคำสาบาน โดยมีนางเมลาเนียทรัมป์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งถือคัมภีร์ไบเบิลสองเล่มยืนอยู่ข้างๆ เล่มหนึ่งเป็นคัมภีร์ไบเบิลที่อดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นใช้สาบานตนในศตวรรษที่ 16 และอีกเล่มเป็นคัมภีร์ที่ทำได้มาจากแม่ตั้งแต่เด็กๆ ระหว่างกล่าวคำสาบานตน ทรัมป์ก็ยกมือขวาขึ้นมาตามปกติค่ะ แต่ถ้าสังเกตที่มือซ้ายของเขาจะเห็นว่ายังปล่อยแนบอยู่ข้างลำตัว ซึ่งเป็นภาพที่คนทั่วโลกไม่ค่อยจะคุ้นตากันเท่าไหร่ค่ะ เพราะปกติในพิธีสาบานตนจะเห็นว่าประธานาธิบดีจะยกมือซ้ายขึ้นมาวางบนคัมภีร์ไบเบิลขณะกล่าวคำสาบาน และก็ทำกันแบบนี้สืบทอดมาตั้งแต่สมัยของอดีตประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันนู่นเลย อย่างเมื่อตอนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรกเมื่อปี 2017 ทรัมป์เองก็เอามือซ้ายขึ้นมาวางบนคัมภีร์ไบเบิลเหมือนกัน แต่ปีนี้ยังไม่มีใครรู้เหตุผลที่ชัดเจนเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่เอามือขึ้นมาวางบนคัมภีร์ไบเบิลเหมือนเดิม แต่ถ้าถามว่าผิดไหม เรื่องนี้มีนักกฎหมายออกมาอธิบายแล้วค่ะว่าไม่ได้ผิดอะไร เพราะการจะวางมือหรือไม่วางมือบนคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยไม่ได้มีกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ สรุปว่าพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีทรัมป์ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย ติดตาม TODAY สำนักข่าว 59 วิ